อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสกิล สำนักหมู่ตึกร้อยอสูรนะครับ มาเริ่มที่สกิลแรกกันเลยนะ สกิลที่หนึ่งนะครับ เสือหิวตะครุบกระต่ายนะครับ เมื่อเราโจมตีโดนศัตรูนะครับ เราจะได้ buff ล่าเหยื่อนะครับ สามารถซ้อนกันได้ สิบ ขั้นนะ เมื่อเรามี buff ล่าเหยื่อนะครับ จะทำให้สกิลนี้นะครับ โจมตีแรง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับกรงเล็บมังกรโดดนะครับ เมื่อเรามี buff ล่าเหยื่อและเราใช้สกิลนี้นะครับ เราจะได้ buff กายมังกรนะ ต่อไปเป็นสกิลที่สามนะครับ เมื่อเรามี buff กายมังกรนะครับ จะทำให้สกิลนี้เปลี่ยนไปนะ สามารถเพิ่ม damage แล้วก็ไม่ใช้ mana นะครับ ต่อไปนะครับเป็นสกิลที่สี่นะครับ สกิล ultimate นะครับป่าอ๋องจุตินะครับ เมื่อเราใช้สกิลนี้นะครับ จะไม่ถูกโจมตีกระเด็นแล้วก็โจมตีล้มนะครับ ติดต่อกัน ห้า วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับสกิลที่ห้านะครับ ป่าเขาเสือคำรามนะครับ เมื่อเราใช้สกิลนี้นะครับ จะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสกิลที่หกนะครับ มังกรสถานฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นสกิล buff การ์ดนะครับ เมื่อศัตรูโจมตีติดการ์ดเรานะครับ เราจะได้ buff มังกรเหินนะครับ เมื่อเราโจมตีเนี่ย เราจะได้รับผลของการดูดเลือดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนกันได้ สิบสอง ขั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เสือดำรักใจนะครับ อันนี้จะเป็นสกิลตัดการ์ดนะครับ เมื่อเราตัดการ์ดศัตรูได้เนี่ย เวลาศัตรูโจมตีมาเนี่ย จะทำให้ศัตรูเลือดลดนะครับ ทั้งหมดสกิลก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เราไปดูสกิลในตอนใช้จริงกันเลยนะครับ